Tech on Time.
Facebook เชื่อว่าชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก ซึ่งตอนนี้นะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กต่อพฤติกรรมของผู้ใช้ ซึ่งมีจำนวนมากที่ใช้การเชื่อมต่อผ่านทางสมาร์ทโฟนเป็นหลักครับ โดยผู้ใช้ Facebook จากจำนวน หนึ่งจุดสามเก้า พันล้านคนทั่วโลก มีจำนวนผู้ใช้ แปดร้อยเก้าสิบ ล้านคนที่เข้าใช้งาน Facebook ทุกวัน เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านคน ล็อกอินใช้งานผ่านทางสมาร์ทโฟน หนึ่งจุดหนึ่งแปด พันล้านคนเข้าใช้ Facebook บนอุปกรณ์โมบายอย่างน้อยเดือนละครั้ง User Active จำนวน แปดร้อยเก้าสิบ ล้านคนนั้นเป็นตัวเลขโดยเฉลี่ยในเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งก็เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่ใช้โมบายเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีรายงานเกี่ยวกับอัตราการเติบโต และรายได้ที่สูงขึ้นถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยยอดรายได้ที่ สามจุดแปดห้า พันล้านเหรียญ เพิ่มขึ้นจากรายงานที่ได้จากไตรมาสที่ผ่านมา ซึ่งมีอยู่ หนึ่งจุดห้าเก้า พันล้านเหรียญ โดยเป็นรายได้ที่มาจากโฆษณานั่นเอง Facebook ยังมองว่าในปีนี้มีโอกาสที่จะมีผลกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยรายได้ที่มากถึง สองจุดเก้าสี่ พันล้านเหรียญ นับว่าสูงขึ้นถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และจากข้อมูลนี้แสดงให้เห็นว่ายุคนี้แหละครับเป็นยุคของโซเชียลเน็ตเวิร์กจริงๆครับ
Tech on Time.